ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ในผมเอง Bacon Gamer TH แล้วผมไม่ได้แบบอัดคลิปแบบมีเสียงผมมานานมากแล้ว แล้วไม่ต้องสงสัยว่าวีโอคุณ lag หรืออะไร ผมบอกเลยผมเข้ามาเซอร์ไอ มินิเกม Minecraft ซะมากกว่า แล้วตอนนี้มันโคตรจะ lag เลย ซึ่งตอนนั้นก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปผมเล่น Sky แบบไอนี้ไป Skyblock อะซึ่งบอกเลยว่าสนุกมากสำหรับผมเนี่ย สนุกมากแบบ สนุกมากเลยมันแบบถือขวาน ซึ่งบอกเลยอย่าเข้าไปให้ดูแล้วกัน ผมรู้สึกว่ามันชอบผมชอบเนี่ยฮะอย่างแรกก็คือเราเริ่มต้นมาเราจะมีฟาร์มข้าวที่เล็กๆ เล็กกว่านี้นะ แอปเปิลมาจากไหนฮะแล้วก็เราก็จะมีแค่ฟาร์มข้าวนี้กับต้นไม้ต้นหนึ่ง แล้วผมก็ปลูกมาเพิ่มมาหนึ่ง แล้วตรงนี้คือ quest ครับผม Skyblock ที่ยังจะเหมือนเป็น quest กับเป็น shop แล้วก็เป็น sell ให้ขายของอะไรก็ได้เนี่ย sell แอปเปิล sell อะไรต่างๆ เพื่อจะเอาเงิน ขายไม้ขายเท่าไหร่ดี เดี๋ยวผมขอดูไม้ก่อนผมมีไม้เท่าไหร่ ผมมีไม้34อันใช่ไหมพอกด sell เนี่ย ถ้าผมอยากขายไม้ wood เนี่ย ขายสัก34อันเนี่ย โอ้ได้เงินมาแล้ว300กว่าบาทซื้อ item เนี่ย เราอยากซื้ออย่างเช่น generator ซื้อ generator หินเนี่ย cobblestone generator ซึ่งต้องใช้เงิน1,000แล้วตอนนี้ผมมีเงินเท่าไหร่300สุดยอดแปลว่าผมต้องตัดอีกประมาณ ถ้าต้นอ้าไม้ละ10ก็ประมาณอีก ปัน ถ้าตัดอีกหก ถ้าตกอีกทาง60ไม้ก็60ไม้ก็600มันก็จะเป็น940 940ปุ๊บแล้วก็บวก60ต้องตัดอีก666ไม้เพื่อจะมาเป็น1,000เพื่อจะสร้างซื้อนั่นได้ ซึ่งคาร์บ cobblestone generator เป็นแบบไหน ซึ่งบอกเลยมันก็จะคล้ายๆ generator อันนี้ก็เนี่ย cobblestone generator ที่จริงคุณก็สามารถวางตรงไหนก็ได้ แต่ถ้าคุณเผลอวางแล้วก็คุณบอกจะแก้ไงถ้าเอาที่ขุดมาอย่างเช่นนี้ ที่ขุดหมด อ้าวตัดไม้แป๊บ สวยละ ไม้ก็หมด โอ้ย อ่ะ มาสักอันหนึ่งก่อนแล้วกัน อ๋อเดี๋ยวไว้ตัดอันนั้นให้เสร็จเลยกันแป๊บนะ อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยว นี่นะฮะ เนี่ยถ้าคุณสางสร้างสางโอ้ย วันนี้เป็นไรเนี่ย จ้างมันเถอะ สมมุติถ้าคุณสร้าง อันนั้นไว้ generator มันจะเป็นแบบหน้าตา สมมติว่าคุณวางเผลอวางใช่ไหมแล้วคุณบอกว่าจะทุบไงแต่คุณไม่รู้นะ เออผมลืมบอกไปแล้วผมเข้าเซิร์ฟเวอร์อะไรมารู้กัน มันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะ เนี่ยถ้าสมมติว่าคุณขุดไปปุ๊บ เรียบร้อยเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบนี้แทนแล้วก็จะได้ cobblestone ธรรมดา แล้วคุณจะบอกว่ามันเก็บยังไงแล้วทีนี้ เพราะว่าขุดไปอีกรอบหนึ่งมันก็ เก็บไม่ได้ใช่ไหมล่ะมันอันนี้มัน cooldown อยู่ครับผมว่าจะกลายเป็นหิน ซึ่งวิธีเก็บมันก็คือให้เราคลิกคลิกครั้งเดียวนะ มือเปล่าเหรอการมือเราต้องการมือเปล่า จับมือเปล่าไว้ แล้วก็กดที่มัน แล้วก็กดอันแรกสุดเนี่ย อะไรเดี๋ยวอ๋อมันต้องขุดก่อนให้มันเป็นแบบ นี้ก่อนโอเคแล้วแบบนี้เราคุณกดอันบนสุดนะครับผมมันเป็นการรีมูฟครับผมเพื่อคุณจะได้มาแล้วเวลาคุณได้ อย่าผมบอกวิธีได้ก่อนแล้วกัน วิธีได้ของ Cobblestone Generator วิธีง่ายๆก็คือ ตอนหน้าจอแรกที่จะตอนแรกที่จะทำก็คือทำตาม quest ไปก่อนมันจะมี quest ข้างบนบอกอยู่ตอนนี้เป็น quest ไอ้ฟุตแล้วสักอย่างแหละกินเหรอ ไม่อันนี้ไม่น่าจะทำอะไรเกี่ยวกับอาหารสักอย่าง ซึ่งบอกเลยว่า แต่ละ quest มันก็มีความยากง่ายแตกต่างกันซึ่ง quest ให้เราทำ quest ก็อันนี้กดให้ตัว NPC ตัวนี้นะแล้วก็กดถึง quest แต่ละ quest มันก็จะบอกนะทำแบบทำอาหารชื่อ quest มันคืออะไรแบบทำไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วทำเสร็จปุ๊บมันจะบางอันก็จะมี reward ให้เผื่อเราได้ เนี่ยผมได้อันเนี้ยมา ตอนแรกผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเก็บยังไงคิดว่าขุดไปเอาไม่ได้เลย นี่ก็เก็บมารีมูฟแบบเนี้ย แล้วคุณก็ลองขุดแบบเนี้ย มันก็เก็บได้อยู่แล้วนะแต่ว่าแค่มันจะ หนึ่งซึ่งตอนนี้ผมว่าจะทำตรงนี้เป็น cobblestone generator ที่ฟาร์ม cobblestone อะซึ่งต้องรอสักพักหนึ่งค่อยมันจะเกิดสินั่นอะเห็นไหม มันจะเกิดแต่เราต้องขุดแบบนี้ก่อนนะคะเพื่อเราจะเอารีมูฟออกเราต้องขุดก่อนนี้ก่อน เอาหินมันจะมาเห็นอยู่นะฮะนี่เห็น ซึ่งเห็นมันก็ได้มาแบบปกติละทีละหนึ่งอันแต่ก็ต้องรอใหม่เนี่ยกลายเป็นเนี่ยนะ มาละ ซึ่งบอกเลยมันก็ง่ายอยู่นะซึ่งผมจะเอามาทำฟาร์มตรงนี้แหละ และสิ่งต่อไปที่ผมจะทำก็คือทำตาม quest ไปเรื่อยแล้วก็เยอะแยะมากมายไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วผมขอเก็บของกันแล้วกัน เก็บของไม่เป็นระเบียบไม่ต้องเป็นห่วงครับผมไงผมก็ต้อง ว่าผมจะทำกล่องแยกอยู่กับกล่องนั้นคืออันนั้นคือกล่องของที่ฟาร์มนั่นเนี่ยไม่ต้องมาถามว่าแยกทำไมนะ ที่ฟาร์มวางไว้ตรงนี้ดีกว่าเสียบอะไรได้บ้างเสียบแอปเปิล บีทรูทเอาบีทรูทไม่เยอะเลยแบบนะผมมีบีทรูทเยอะมาก ไม่รู้จะเพื่ออะไรเนี่ยอ่ะมันเหลือ17อันแล้วกัน sell เนี่ยบีทรูทเนี่ย sell หมดเลยนะได้700กว่า เงินตอนนี้ผมก็มีเงินประมาณเดี๋ยว1,111ว้าว1111สุดยอดโอ้โหน้องมาดูน้อง มีเงิน 1111น่าจะเอาไปซื้อเนี่ย
เลขสวยมากพี่
buy ไม่ quest buy generator หรือจะซื้ออะไรตามใจคุณเลยบล็อกเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ย unlock future นี่นะฮะ อ๋อช่างมัน บล็อกอันนี้ก็อยากซื้อบล็อกช็อกซื้อบล็อกดินไหม ซื้อโดยราคา100 บาท
อืม
ซื้อ beetroot seed ไหมไม่ต้องการหรอกมั้ง beetroot seed ผมมีเยอะแล้ว generator แหละสำคัญมากเลย โอเคใน generator นี่ไง เวลาเราได้ทำ quest มาหรืออะไร เราก็จะได้มา แต่ว่า quest นี่ quest แรกๆนะที่ทำนะมันจะได้3อันแต่ไม่รู้คือมันจะอะไรกันหรอแต่สิ่งที่เกิดก็คือเวลาตอนกลางคืนมันไม่เกิดไม่เพราะรู้ไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่ผมก็อยากต้องการท็อตมากๆเลย มาดูผมเล่นกากากันและการ ก็ตัดต่อและผมก็กำลังอัดคลิปสุดยอด ซึ่งหมดเลยผมชอบสิ่งนี้มากเลยเงียบนะทุกคน เสียงมันแบบสนุกมากเลยแต่ในคลิปเสียงเบาไปผมก็ต้องไปเพิ่มเสียงแต่เสียงผมจะดังด้วยสิแต่ไม่เป็นไรผมเงียบแล้วไง เนี่ยเวลาผมหิวก็ต้องกินเนี่ย มันฟู้ดอะไรฮะ ทำอะไรเกี่ยวกับอาหารเหรอ มันมีทำอาหารอะไรได้อีกเนี่ย แต่ให้กดตั้งค่านี่มาโปรไฟล์นี่มันสามารถเรียกเพื่อนมาใช่ไหมเนี่ย solo co-op เนี่ยสามารถ co-op ก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้เนี่ย ซึ่งว่าผมจะเล่น co-op กับน้องซึ่งตอนนี้ ยังเล่นไม่ได้นะ มันเล่นได้อยู่ co-op แต่ว่าตอนนี้ผมน้องกับผมยังเล่นไม่ได้น้องก็ยังเล่นไม่ได้แล้วตอนนี้ตอนกลางคืนแล้วผมก็ต้องสร้างเตาเผาทำไมผมไม่สร้างเตาเผาตั้งแต่แรกฮะ ซึ่งผมจะทำเตาเผาก็ต้องขุดนี่ตอนแรกว่าจะทำที่ฟาร์มตรงนี้ก่อนแต่ว่าขี้เกียจละ ต้องการท็อตแล้วรู้สึกตอนกลางคืนไม่ค่อยปลอดภัยไงไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ตอนนี้ไม่เห็นไหมฮะไม่เห็นในกล่องมี ทำไม่ทำเลยฮะ อยู่นะฮะ เอาเตาเผาหาย เอ๊ะเตาเผาหายไปไหนฮะ หินผมก็พอนี่ คาบเองก็ได้ คาบเองก็ได้ผมไม่เห็นเลยผมตาฝาดกันแน่นะ อ่ะมันอยู่ไหนฮะ มันหายไปไหน เตาเผาหายฮะเอ้ย เตาเผามันหายช่างมันquest complete ละ สร้างแสงไฟแป๊บ เอา stick มาเผา stick มีเยอะพอละ โอ้สร้างแสงไฟ สว่างชัดเลย ถึงแค่นี้เอง
เปิดสัญญา
มาเอาถ่านมากิฟมีถ่านอยู่เนาะ
เมียว
อย่างละอันละกันแบบนี้ มาทอส ทำไมทอสมันหายไปไหนฮะ
ทอดคืออีเวนติกของคน
โอ้สิ่งนี้ผมจะคาบไม่มีสักอันเลยเหรอเนี่ยคาบเองก็ได้ มาให้ใช่ไหมผมคาบเองก็ได้ เล่นล่าสุดก็ยังไม่นานล่าสุดก็คลิปที่แล้วอ่ะ ไม่ที่แล้วออกนานแล้วแหละ ผมไม่ทำให้สร้างที่คุณเห็นอ่ะ สร้างที่ขุดหิน
อืม
หิน
โน
ไม่พอโอ้ยวันชีวิตนี้ผมเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
สติ๊กไม่มี
มานี่ มานี่ stick มา give me stick โอเคสร้างที่ขุดได้แล้ว ที่ตัดไม้ด้วย
ควาน
ไม่ใช่ซีสิมัน ต้นอ่อนอะ เดี๋ยวผมมา เด้อไปออกแป๊บเดียวเองมันเข้าอะไรมาเนาะมันเข้าอะไรมาเนาะเนี่ยมันเป็นรูปอันนี้ข้างบนเลยตะกี้ รูปที่ผมเข้ามาเป็นเนี่ยไอ้มินิเกมเนี่ย เข้าไปว้าวเข้าไม่ได้แหววแหว วเข้าไม่ได้ เข้าซะจอย มันจะจอยได้ไหมเนี่ยเหมือนตอนนั้นเลยผมกดจอยแล้วมันจอยไม่ได้ผมต้องเดี๋ยวผมออกเข้าใหม่เขาว่าละออกเข้าใหม่แป๊บหนึ่งนะ โอเคน่าจะได้แล้ว มั้ง ซึ่งสิ่งต่อไปที่ผมจะทำก็คือทำตาม quest แหละแล้วแต่ละ quest ถ้าทำเสร็จอาจจะได้อะไรแต่ว่าตอนกี้มันได้ reward ไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าได้ reward ก็ ถ้าเผื่อได้เตียงได้อะไรจะได้ข้ามตอนกลางคืนสักทีตอนกลางคืนอยู่โคตรนานเลย แล้วบอกเลยว่า ตอนกลางคืนนี่มันเหมือนจะน่ากลัวนะแต่ก็ไม่น่ากลัวเพราะไม่มีมอนเกิดไม่มีมอนเกิดหรือว่าเขาทำให้ spawn ฮะแต่มันก็เป็นโหมด อย่าผมต้องไปดูโหมดก่อนมันดูโหมดได้เหมือนกันนะ กดเข้ามา โอ้ยไอหน้านี้โอ้มาเข้าไปSkyblock โอเค มากันไหน ขอดูโหมดหน่อย setting โหมดที่เขาเซตมาให้ก็คือเป็นโหมด ไม่ใช่ peaceful แน่นอน normal เนี่ยซอมบี้ควรจะเกิดพวก skeleton ซอมบี้มอนควรจะเกิดสิ normal ซอมบี้อะไรก็เกิดนะแต่ peaceful ไม่เกิดแน่นอนใคร peaceful เล่น peaceful แล้วเกิดแน่ๆเป็น mod แต่ mod มันก็จะมีไหมนอใครจะทำให้โหมด peaceful มันไม่ปลอดภัยฮะ ให้โหมด peaceful ให้ทุกอย่างนะให้ทุกอย่างแบบ ให้ทุกอย่างตีแรงขึ้นตีทีเดียว one shot ตายอะไรเงี้ยมีไหม ผมแค่ถามเฉยๆไม่ได้บอกว่าอยากเล่น เนี่ย quest complete มี reward ไหมก็ถามหน่อย reward piece ไม่มี food อะไรอะไรผมอยากรู้จริงๆมันคือทำอะไรเนี่ย beetroot and make ทำ make beetroot soup เหรอ beetroot soup soup beetroot soup beetroot ว้าว beetroot อันนี้ไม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 ้ ถ้วยซุปแล้ว beetroot beetroot มา ไอซุป beetroot อยู่นะฮะซุป beetroot มา อ่ะ quest เสร็จพอยัง ยังไม่พออีกเหรอทำซุป beetroot 5 อัน ว้าวแล้วให้ beetroot เยอะทำไมแหวว เดี๋ยวนะผมขอเก็บของก่อนละกันนะรู้สึกเริ่มรำคาญของอยู่ในตัวละ เดี๋ยวค่อยเรียงใหม่เดี๋ยวค่อยจัดระเบียบใหม่นี่แน่อันนี้อีกอันหนึ่งซุปเอาไปไม่ต้องเอาซุปไป เอาไม้ไปทำมันแล้วก็บีทรูท จริงบีทรูทในอันนี้ก็มีนะ เอานี้ดีกว่าจะไปเอาในตัดตรงนี้ทำไมขี้เกียจละ แล้วก็มาทำซุปบีทรูทคือทำแบบนี้ปุ๊บเอาถ้วยมาปั๊บ ปั๊บ ปั๊บแล้วก็ลงมานี้ปุ๊บเอาซุปบีทรูท บีทรูททำเป็นสีแดงได้อะเพิ่งรู้ ช่างมันก่อน ซุปบีทรูททำมาเยอะๆเลยโอเค quick complete มา redeem เนี่ยมันจะมี click to redeem เนี่ยแบบ reward เป็น reward ของเราเนี่ย reward ของผมนั่นก็คือว้าวน้ำหนึ่งอัน น้ำหนึ่งอัน ไอ้ น้ำหนึ่งอันนี้เพื่ออะไรฮะ <laughs> แล้วนี่ก็มีน้ำอยู่แล้วนี่ขยายเหรอเดี๋ยวผมน่าจะเปลี่ยนที่นะพอดีเลยเพราะว่าจะได้เปลี่ยนที่น้ำด้วย แต่น้ำก็เป็นน้ำ infinity อยู่แล้วนะ โอเคช่างมัน เอาทางน้ำมาก่อนแล้วกันเราเก็บไว้ในกล่องด้วย วัด ผมเปิดกล่องไม่ได้ อัปเดตใหม่หรืออะไรเนี่ยมันกดต้องกดชิปนี่เขาจะ เอาทอดผมหลุดไปอันหนึ่งเลยอ่ะ เอามันช่วยไว้ในนี้แหละ เอาไม้ไว้ด้วย ไม่นะ อัปเกรดอะไร ถามก่อนเขาบอกให้อัปเกรดแล้วอัปเกรดอะไรนอ เห็นข้างบนไหมเนี่ย quest ข้างบน 0% เนี่ย หรือว่าอัปเกรดแฮะ ช่างมัน quest อัปเกรด new craft stone axe ค่ะ craft a stone pickaxe craft a stone โอ้โห โอ้อัปเกรดว้าวว้าวไม้พอไหมนอหินต้องขุดหินเพิ่มอีกว้าวเดี๋ยวขอทำฟาร์มก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวมีเผื่อไว้ก่อนตอนนี้เผื่อได้ใช้นะ ไม่ตอนนี้ก็อนาคตนะเพราะว่าตอนนี้ก็เก็บเงินจากอันนี้บีทรูทอย่างเดียวแหละ บีทรูทได้เงินเยอะกว่าการตัดไม้อะไรไปขายอีก ด้วยใจผมนะ ดูจากการมันโตนะเดี๋ยวจับ โอ้ย อ่ะมานี่เอาหลีมุมมาเอามา ฮะผมจะให้ทุกคนเลยจับเวลาเลย จับเองนะผมไม่จับให้นะ จับเวลาเลยมันจะโตอีกภายในกี่นะอันนี้คือต้นแรกนะนับผมวางนี้นะจับเลยนะไอ้ต้นนี้จำไว้เลยนะไอ้ต้นนี้นะไอ้ต้นแรกเนี่ยลองดูนะ แต่ผมพยายามจะหันยังไงก็หน้าจอก็ได้ยังไงก็ได้ให้มันเห็นอยู่เมื่อมันจะหลุดหน้าจอมันอาจจะโตก็ได้ เนี่ยมันเริ่มโตแล้วน่ะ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  จับเวลากันเลยไม่กี่วิโอ้โหมันโตกันใกล้เต็มที่อะนะ ขั้นหนึ่งก็เต็มที่นะ โอ้นั่นไงโตเสร็จแล้วจับเวลา <laughs> เนี่ยได้แล้วเนี่ยจบเลยใครเนี่ยแค่เนี้ย มันโตไวมาก ไม่เป็นไรช่างมันงั้นก็ดีละ แต่ว่าอย่างเดียวก็คือมันโตไวไปเนี่ยผมวางจะเสร็จแล้วเนี่ยไอ้มันโตกันหมดแล้วน่ะ โอ้ my god อ่ะเอาบีทรูทไวๆไวๆช่างมันเถอะพูด
ซุปบีทรูท
ผมน่าจะทำพื้นที่แยกไว้ตรงนู้นน่ะ แต่ ไปทำฟาร์มหินก่อนต้องอัปเกรดทุกอย่างเป็นหินอีกจริงผมก็มีที่ขุดหินอยู่นะแต่มันให้ craft ใหม่ไง แค่นี้แหละ แล้วผมจะเปลี่ยนที่ย้ายฟาร์มนะผมชอบไปเดินมาเหยียบนะประมาณนี้แล้ว craft เลย ที่ตัดไม้แบบ quest complete นะ reward redeem redeem เร็ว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  redeem redeem ใช่ redeem reward new land อ่ะ นู่นน่ะเอาเจอแล้วเจอแล้วมันเกิดมันเพิ่งเกิดใหม่ผมต้องต่อไปไกลอีกกี่บล็อกกันนะโอ้ผมเริ่มคิดว่ารีบขึ้นเริ่มยาวแล้วผมรู้สึกว่าจบคลิปกันแล้วกันนะ ก็แต่คลิปนี้ขอจบกับเฮ้อครับผมเฮ้อ อ้าวโอ้ my god จริงตกไปของก็ไม่ตกนะแต่มันก็เขียนว่าคืออยู่ได้ คุณตายขอบคุณที่บอก แต่ผมไม่อยากรู้มากเลยตอนนี้ผมว่าจะผมหลังคลิปต่อไปนี้ผมอาจจะฟังเล่นหลังไมค์อยู่แล้วแหละมาต่ออย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็อะไรเนี่ย ก็ เดี๋ยวผมขออ่านก่อน ขอดู quest ก่อนไม่ให้ทำอะไรเนี่ย reward คือ 1,000 บาทถ้าเวลทูไปเกาะนั้นให้ได้ว้าวเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปหน้าไม่ก็อาจจะไปเล่นหลังไมค์ มันจะได้เงิน 1,000 บาทก็นั่นแหละ นั่นแหละแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละจบคลิปไปแล้วกันนะบายทุกคน เจอกันคลิปหน้าไม่ได้ใจกัน เจอกันแล้วกัน